วันนี้วันหยุดนะครับผมเนี่ย ก็ อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ ก็รวมตัวกันพากันมาหาเหมาบ่อปลานะครับเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าบ่อกี่บาทนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเพราะว่าเขามาก่อน ผมมาทีหลังครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราไปดูเขาว่าเขาได้หรือไม่ได้แล้วติดตามกันไปพร้อมกันเลยครับ โอ้ เจอแล้วครับผม ก็ มันเป็นบ่อเก่าที่เราเคยมาเหมาหว่านเมื่อช่วงสงกรานต์นะครับเนี่ย พอดีช่วงนั้นปลา ไม่ได้นะครับเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมันแห้งก็มาเหมาซ้ำนะครับผมไม่รู้กี่บาทเราติดตามครับผม เจอทีมงานแล้วครับ นู่น เป็นไง ได้ตัวยัง ฮะ ทำไม ทำไม นู่นครับผมโอ้โห ผม เดี๋ยวจะซูมดูใกล้ครับผมเนี่ยพระเอกของเราครับ วันนี้มาด้วยครับผมเนี่ย โอ้นู่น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 ครับผมนู่นนู่น ครับผม นี่ก็เป็นบ่อเก่าของเรานะครับเนี่ย ไหนว่าน้ำเหลือหน่อย
ยังคอนี่ดิ
เรายังไม่ได้ปลาใช่ไหมเนี่ย หลายตัวไหม โอ้ ครับบ่อกว้างครับเนี่ย ได้มา3-4 คนครับ ดูจะได้ปลาไหมเรารอติดตามกันครับ เอาแล้วเอาแล้ว แหมดูพระเอกของเราวันนี้เฮ้ย
หอยตายหมดเลยหมด
ย่ำย่ำย่ำฮะ
หอยตายหมดเลย
ตายแล้วน้ำร้อนเนาะ จะ พาไปดูใกล้ๆนะครับนี่
อะไรเลี้ยวนี่เดี๋ยว
มึงเอามือเหยียบเลยมึงเอามือกด
ปลาอะไร
นี่กี่ตัวนี่ไหม
ปลาอะไรโชว์ดิ โชว์ดิ
หมอ
หมอ
ก็จำได้เลย
ขี่โม่หลายจกอยู่ด้วย
เอาขึ้นดูดิ
หมอ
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 โอ้
ปลาคิง
เชื่อดอก กดน้ำเถอะ
เอาก็บอกปลาคิงพูดง่ายเลย
กดนี่ตีแหอยู่นี่จริง ถ้าขี้โมเห็นนั้นเลิกตีนแหได้แหละ
ว่าไอ้ที่ว่ากดเห
ไหน แล้วเป็นเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเนี่ย
ไอ้กดเหเนี่ยเอามือกดน่ะกดตีนเหนะเอามือกด วัดอย่างงี้
พูดออกยัง
ยางมันปดยากกว่าหมอไม่
ขี้โมแล้วหมอ
โอ้ย เดี๋ยวไปแล้ว
อืม
หมอก็หมอมันเอาไปชนกันไปเลย
เออ
ไม่กดตีนเลย
ไม่เชื่อดอกไม่ใช่ดอกเชื่อเถอะนะ
บอกผมหมอเว้ย
นะนะ เฮ้ย นี่ก็ตีนอยู่นี่นะ
กูเดี๋ยวบอกกูจะไปกดเนี่ยมึงไปกด
กดเลี้ยว แต่ไม่ได้เดินเหยียบ ลุย
ดูดิ ปลาช่อนแค่นี้กี่ตัวนั่นดัง
นี่ก็จะโหนงกันแหละ
ไม่ใช่
อุ๊ย
นี่
โอ้โห
บ่ไม่ใช่แล้ววิ่งหาตีโดกด้วย
โอ้ชนน้อยนี้นะ
ช่วยหน่อยดอกใหญ่คัน
น้อยนี่ดิ
ใหญ่คัน
โอ้ยนกแห
ฮะ
นี่
นกแห
เอ้ย
นี่ นี่อยู่ในแหหรอกนะนี่
อย่ารุดดิอย่ารุดดิ
นี่ปลาหมอ
เนี่ย
สุดนี่
เอาไปเถอะอย่าเถอะ
ปลาช่อน นอกแห
นกแห
หาว่านอกแหไปอยู่ไงวะ
เอา มันอยู่บนแหมันอยู่ในตีน
มันอยู่ข้างตีนนี่แหละมัน
มันเข้าตีนมันเข้าร้อยตีน
ตัวนี้เหรอวะที่นั่นเหรอนี่วะเอ้าหลุด หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้เรียบร้อย
ลึกเป็นย้อย
โอ้ กำลังโชว์หลุดเรียบร้อยเลย
โอ้ บอกเลยจับไม่เชื่อ
นี่มาถ่ายนี่ นี่ เปิดเละเปิดข้างไหลโดนออกกระแทกนี่ออกนะ
หลายตัวเลย
ไอ้นี่ตัวใหญ่ตัวนี้
มันอยู่ในแหนะ
เอาไว้
มันเหยียบแหเลย
นี่พามาดูปลานะครับนี่
นี่นะคนเนี่ย เหยียบตีนมันด้วยอยู่เลย นี่ไม่เหยียบเลยตรงนี้
เอาเถอะ
ไหนตัวเปล่าวะเนี่ย
ใจดอกใจแห
อู้
มันอยู่บนแห
ปลาช่อนปลาช่อนนะครับเนี่ย
มันอยู่บนแห
ช่อนสองตัวละ โอเค ช่อนปลาช่อน
นี่นี่นี่นก
ไปที่กูต้องเห็นแม่มึงว่ามา
ต้นหอยเหนียวเหลืองนานอ่ะ
โอ้ยมาเลยนี่
โอ้เม็ดหน่ะเม็ดน่ะ
ไปนู่นเนี่ยใหญ่ใหญ่เยอะ
มานี่แหละโอ้ย
โอ้
เห็นยัง
อุ้ย
โอ้
ดูฮิ
โอ้
ไปยัง
ไปแล้ว
ขั้นดีขั้นดี
ไปยัง
ไปแล้ว
นี่นี่
อย่าไล่
อยู่นี่
เดี๋ยวออกกิน
อยู่นี่
เออเรียบร้อย
เอา เอาเถอะ
เอาจับเทีย
เอาเถอะจะลุยดอก
โอ้โอ้
รุดดอก ไปเลย
โอ้
ใคร
เฮ้
ไอ้กีดลูกมันที่โชว์มันรุดน่ะ
โอ้เออ
หมดเลย
เออนี่ครับ
เลือกตีนเลือกตีนไหมนี่
รุ่นนี้นะที่แหกขาด
เลือกตีนเลย เลือกตีนมาเรียกมาใส่กันนี่เลย
ไอ้ตัวรุดลูกมันใช่ไหม
เลือกตีนเลือกตีนเอ้าตัวเห็นตัวเลือกนี่หรือว่าอยู่นี่ตัวนี้อยู่
ไอ้ตัวนั้นรุดลูกมัน
นี่ครับ
เฮ้ย งาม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  เดี๋ยวพอตัวนี้เดี๋ยวพอ
นี่ครับ เออ
แล้ว
เออ ได้เอ้ยใช่เดี๋ยว
โอ้โหโอ้เดี๋ยวจะรุดไปปวดดีๆ โ
โอ้โห
อ้เราคืนนู้นก็ได้นู่น
เออน้าใส่เลย
จอไม่ด่าจอไม่ด่า
เนี่ยกระชังนู้นก็มี
เออใส่เลยวันนี้
โอ้ยเห็นกลับทางนี่นี่
ไม่ครับ
ก็
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเรา
ดูเผาก่อน
ขึ้นไปเอาแหนะครับ
ไปดูจอน
ลงมาช่วยเขาหว่านนะเพราะว่า
เออจอมมันดูเผาเนี่ย
คนหว่านน้อย3 คน
เผาถูกไหม
เดี๋ยวไงติดตามนะผม
นั่น
เอ้าไม่กลับนี่หรอ
ก็
เผาอยู่อยู่ขามัน
เราเพิ่งมาครับเนี่ยก็
นี่เดิน
บ้าวะ
แล้วปีนลง
น่าจะได้อยู่นะครับผม
ทางนี่นะ
เออ
ครับ
น่าอยู่ได้นะเห็น
แล้วเหมากี่บาทเนี่ย
ถูก
ฮะ
450ไอ้ลุงก็ไปต่อ
เหลือ450
กูมาจากบ้านโคกมาไอ้ลุงมาต่อไปเรื่อย450
<laughs> ก็นะครับผมสรุปก็บ่อ
บอก500 ไม่ให้
เรามา บ่อเก่าที่เราเคยหว่านนะครับเนี่ยแล้วก็มาเหมาใหม่ก็สรุปก็เจ้าของบ่อเขาเอาไป
มั่นใจ
450 บาทนะครับ ก็ดูว่าวันนี้จะได้ปลาคุ้ม ที่ราคา450 บาทหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามกันครับผม เดี๋ยวขอตัวไปเอาแหครับ นี่ครับนี่ ตัวไหนตัวนี้เมื่อกี้นะ
ตัวใหญ่
นี่ครับที่เราหว่านได้ครับผมเนี่ยโอ้โห เอ๊ะกูเอาได้
โอ้เอายากเป็นต่อถูกตัวมันเลย
โอ้ ดูแหด้วย โอ้ โหครับผม โอ้ว่ะ
ได้จับเขาดึงเลย
ที่มันกว้างมันต้นไม่ได้มัน แต่สังเกตไอ้ มันขึ้นบนไหนมันอยู่ตรงนั้นเลยแหละนั่นนั่น วนกลับไปมาอยู่บนเก่าอะ ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้คือตัวนี้แหละ ชวนกัน ฮะ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ขอตัวเก็บแหก่อนครับเนี่ย เดี๋ยวพามาดูปลาช่อนใหญ่นะครับนี่
ครับนี่ครับ
เฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้โห้
โอ นี่ครับตัวมันครับ
ตัวนั้นดีเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
นี่ครับ
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
เยอะครับท่าน
<laughs>
เดี๋ยวไอ้ของ
เอาปลดเลยเหรอ
พูดน้อยๆหนึ่งเลย นะพูดตัวน้อยๆ เดี๋ยวจะออกเสียชื่อเลย
เราปล่อยแล้วเราทำรุดตกน้ำตุ้ม
<laughs>
ด่ากู
ดังเลย
โอ้โห รุดไม่เว้ยเว้ย
เฮีย
หัวเสือหัวเสือเฮ้ย
โอเคครับ ไปเลยครับแม่ พูดน้อยๆหนึ่งเลย นะพูดน้อยทุกวันพูดถึงเลย
โอ้โอ้ รุดอีกนะโอ้ โอ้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 ยประคองยังดี
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
ครับโอ้โหโอเคครับ พูดน้อยๆหนึ่งเลย
นี่ครับผม ตอนนี้ก็ พักกินข้าวเอาแรงนะครับเนี่ย โอ้โห
ข้าวครับข้าว ครบลงครบลง
กินง่ายอยู่ง่าย
ผักบุ้งครับผักบุ้ง
โอ้
น้ำพริกน้ำพริก
โหแค่น้ำพริกหลายถุงเนี่ย
ผัดหมี่ผัดหมี่ ธรรมชาติอร่อยไปธรรมชาติครับอร่อยเลย กินด้วยกันครับ อร่อยเลย ข้าวครับ ใกล้หมดแล้ว
หมดทุกถุงเลยอ่ะกินโอ้โห
เงินไปสองสามถุงละ
ไปไหนอีกล่ะ
จระเข้
หมดแล้วทีนี้
เนาะมันมีอีกเดี๋ยวมันลูกมัน
ลูกคุณแม่
น้ำ
ก็กับบรรยากาศนะครับนี่โอ้โห
คนบางที คนวัน บางทีว่านี่ถูกสามตัวก็มีวันถูกตัวเดียว
บ่อปลานะครับ
มันจะเป็นได้
เดี๋ยวก็ ขอตัวลงไปทำการหว่านแหก่อนครับนี่เดี๋ยวปล่อยให้
เดี๋ยวค่อยไปสรุปกัน
เซียนของเรานั่งกินข้าวไปก่อนครับนี่โอ้โห
กินข้าวก่อนครับเดี๋ยวลงไปสู้ต่อครับ สู้ต่อ
โอ้โหกินน่าอร่อยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว บุ้งบุ้ง พริกจิ้มพริก พริกผงพริกผง ครับลอยหมูปลาอะไรก็ลอยครับลอย ขอบคุณมากครับ
พามาดูปลาใหญ่นะครับนี่
สวยหน่อยเลย
ฮะ
ต้องสวยหน่อยกิน ลงหายแกกิน
วะออกเร็วไปแล้วนี่วะ
ลงหายก็ออกเปล่ากิน เพื่อ เราไม่เห็นใหญ่ใจน้อย
ที่ดองกี้นะ ตอนนั้นคือดองแรกตอนนั้นวะ
ที่กระดองตัวหน่อย
ดูสองตัวว่ามันขึ้นซ้อยกันตอนนั้น
โอ้ แหก็ขาดด้วย ที่ขาดเลย โอ้ไม่ได้ทีนี้ก็ตัวกูก็
เผาแหไหม
โดนทิ้งเลย
เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับนี่
อย่าคิด
บอกนะออก
กูว่ามึง เมื่อกี้กูส่องยังสวยหน่อยมึงจะออกแหเลย
ขึ้น
ฮอดไม่งักว่าหรอ ยังตัวน้อยเฮ้ย
อยู่ไหม
ตัวน้อยแต่ว่า ก็ดองอย่างแรงเนาะ
เออนั่นคือดอกสีแรงได้ยัง
น้อย ไอ้จะมุดมือไปอีก ไอ้น้อยเฮ้ย ใส่ดอกเนาะ
เออนั่นคือมันตีแรงตอนนั้นวะ
มีแรงแรงไปเนี่ย
ครับโอ้นี่ ก็ พอครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวพามาดูปลานะครับบ่อ450 บาทของเราวันนี้
ดูครับดู
นี่ก็ ปลาช่อน นี่ครับผมนี่ อันนี้เศษมานะปลาหมอครับผม ส่วนนี้ของจริงนะครับนี่
450 บาท ผมหรือเปล่าครับ
นี่ครับ เฮ้ย
เทเขาดูเออเยอะแยะเลย
ก็
คุ้มไหมคุ้มไหม
ได้หลายตัวอยู่นะครับนี่
หอยขมหอยขมหอยจูบหอยจูบ
นะครับนี่โอ้โหครับ
เออตัวปลาเออใส่ชัด หอยจูบ
นี่ครับผมปลาช่อนโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดวันนี้ครับนี่
นี่หอยจูบหอยขมหมดใคร
อันนี้หอยขมนะครับนี่ของแถม
เออ
อะไรน่ะ
หอยขมหอยแถม
โอ้โหโอ้หอยขมเจ้าเร็วไหลไว้เหรอเนี่ยเฮ้ย
ให้ลงไปเดี๋ยว
โอ้เฮ้ย
ลงไปเดี๋ยวต้องเลย
โอ้
เดี๋ยว
ครับ ก็วันนี้ก็สรุปก็น่าจะคุ้มอยู่ครับผม 450 บาท ก็ยังไงเพราะว่าเราเคยมาหว่านเมื่อช่วงสงกรานต์นะครับเนี่ยแล้วก็เรามาเก็บหว่านไม้ครับผม ซื้อบ่อหว่านไม้ครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านครับผม เพราะว่าพอแล้วผม รู้สึกว่าปลาน่าจะเริ่มหมดบ่อแล้วครับเนี่ยบ่อของหลังนะครับเนี่ยเพราะว่าเงียบไม่มีปลาผุดขึ้นเลยครับเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้เราไปทำอะไรก็ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวผมวันนี้อยู่มา3-4 คนกับหนึ่งเหลือ3นะครับเนี่ยไปแล้วครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ผมคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันครับ
สวัสดีครับ